สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยสิพามาตามต่อลาวพัฒนา ปู่สังขะ เป็นจังไดท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานนี้โชคหมานกันบอลาวพัฒนา แอดมินหนูหน่อยเมื่อวานนี้ ตายเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้เขาเอาขึ้นหมดละท่านผู้ชม ถือกงวดหนึ่งเขาเอาขึ้นเป็นสิบงวดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้สรุปอ่า เลขว่าเขาสรุปเลขเขาปลาเขาดงท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เลขติดบอมา ก่อนจะไปเบิง มาเบิงก่อนนะคะเนาะงวดที่ผ่านมามีทันใดเขาแน่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ เงียบเหงาเนาะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาออกห้าสองสี่แปดห้า ท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อส่วนมากบ่ถืกท่านผู้ชม ในกลุ่ม กะบ่ค่อยเห็นไผถืกก็มีคนถืกอยู่แต่ว่า ส่วนมากสิบ่ถืกกัน เอาจังใดท่านผู้ชมสู่กันต่อไปเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมลาวพัฒนาเลขเด่น เข้าไปที่เด่นสอง เลขติดหลุดเด้อท่านผู้ชม เดินมาสิบงวด หลุด สองตัวมาหนึ่งตัว นู่นหน่อยมักเจ็ดไหมท่านผู้ชม มักเจ็ด หลุดบ่มาท่านผู้ชม เด่นสองตัวสูตรนี่ท่านผู้ชมมาอีหลี หนูหน่อยว่าอยู่ว่าถ้าสูตรนี่มากกะ ก็คือเด่นแปด หนูหน่อยรูดเจ็ดหนูหน่อยบ่ได้กันแปดไว้เลยท่านผู้ชมเมื่อวานนี่หนูหน่อยว่าเลขมันเด่น เจ็ดแปดเก้ามันบ่ท่านผู้ชมเด่นเจ็ดแปดเก้าหนูหน่อยฟันไปที่เด่นเจ็ดมักเจ็ดแห้งเด้ท่านผู้ชม บ่ถืกท่านผู้ชมเมื่อวานนี่บ่ถืกเด้อค่ะเด้อจับคู่กับบ่เข้า เลข อยู่ในนี้เก้าตัวสามตัวบ่แตกขาดไปตัวหนึ่งก็คือเลขสี่หนูหน่อยคิดว่าสี่ดับบ่ดับเนาะค่ะเนาะ เด่นสองตัวไม่มาด้วยกัน หนูหน่อยคิดว่าหาบ่เด่น เมื่อวานนี้หากับศูนย์บ่เด่นแต่ว่า หายังมาท่านผู้ชม ซื้อไปแต้มเดียวเมื่อวานนี้ซื้อเจ็ดหา รูดเจ็ดไว้เนาะค่ะเนาะเจ็ดห้าห้าเจ็ดเลขออกแปดหาลบออกไปแปดหาจนได้ท่านผู้ชมบ่ได้รูดแปดไว้เลยรูดแต่เจ็ด สำหรับท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี่เลขอ่าแอดมินหนูหน่อยในนี่ท่านผู้ชม ออกฮานอยหมดเลย มันออกฮานอยก่อนบ่ท่านผู้ชมมันเลยบ่มาลาว ออกฮานอยหมดเลยเด้ท่านผู้ชมทั้งสองตัวสามตัวแตกนี่ไหม อ่า เก้าเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามนี่ ออกฮานอยหมดออกฮานอยก่อนบ่ท่านผู้ชม เอา งวดหน้าสู้กันต่อท่านผู้ชมสู้กันคือเก่า ท่านใดถืกยินดีนำท่านใดบ่ถืกก็สู้กันต่อไปเมื่อวานนี้จับคู่บ่เข้าจักสำนักเด้อค่ะเด้อเงียบเหงาท่านผู้ชมเข้าแต่เลขเด่น ของปู่สังขะเด่นสองกับสาม เข้าที่เด่นสองท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะหลักลอย หลักลอยบ่มาท่านผู้ชมหลักลอยบ่มา พอสักแก้วเขาแต่เหล็กเด่นเด้อค่ะเด้อเขาแต่เหล็กเด่นเข้าไปที่เด่นหา หลักหน่วยบนล่างหลุดเด้อท่านผู้ชมแต่เหล็กเด่น ต่อมาอาจารย์ต่อย อาจารย์ต่อย เห็นบ่ท่านผู้ชม เลขเด่นของอาจารย์เลขติดนี่หนูน้อยบอกว่าเลขติดของอาจารย์มาดี ยังบ่ทันได้หลุดเด้ท่านผู้ชมตั้งแต่หนูน้อยบ้างมา เดี๋ยวสิกลับไปเขียนสถิติมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ท่านผู้ชม เด่นสามกับสี่เข้าไปที่เด่นสี่เลขติดสี่กับห้าเข้าไปสี่กับห้าจับคู่บ่เข้าเนาะท่านผู้ชมน่าเสียดาย เลขออกห้าแปดกับสองสี่ไหมท่านผู้ชมเฉียดไป เอาวันนาตามต่อท่านผู้ชมเก็บเกี่ยวข้อมูลเนาะค่ะเนาะ พอจอยจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อเข้าไปที่เด่นแปดเลขเด่นแปดเก้าศูนย์เข้าไปที่เด่นแปดท่านผู้ชมจับคู่บ่เข้า ส่วนใหญ่เขาเลขเด่นเด้อท่านผู้ชมจับคู่บ่เข้าจากสำนัก แม่นาง แม่นางเขาอยู่ท่านผู้ชม ของแม่นางจับคู่เขาที่ห้าแปด ห้าแปดตัวกลับ เลขติดเขาที่เด่นสี่วิ่งรูดเขาที่เด่นแปดท่านผู้ชมแม่นางจับคู่ แตกไปที่ห้าแปดแปดหาเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท่านใดถือยินดีนำท่านผู้ชม เอฟ ซี แม่นางเพิ่นกะ คงสีใดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แม่นางวิ่งแปดรูดแปดเข้าไปที่ ตัวเน้นเจาะความท่านผู้ชม ยินดีกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยตายคือเก่าท่านผู้ชมหงายท้องหงายใส่ถือกงวดเดียว เมื่อวานนี้เขาเอาหมดแล้วท่านผู้ชมถือกงวดหนึ่งบัดที่ดีเขาสิเอาขึ้นจากงวดกับบลู คลิปนี้มาตามตัวกันเลยเนาะคะเนาะปู่สังขะ ปู่โทรมาให้แนวทางหนูหน่อยตั้งแต่เมื่อคืนละละท่านผู้ชมมื้อนี้หนูหน่อยมาลงคลิปสายคลิปซามื้อนี้เงียบเหงาเนาะมื้อนี้บ่มีฮานอยแม่นบ่ท่านผู้ชมฮานอยมารวม ฮานอยหยุดตรุษจีนเนาะท่านผู้ชมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดแม่นบ่ท่านผู้ชม เห็นทางกลุ่มทางห้องเพิ่นแจ้งมาเนาะค่ะเนาะฮานอยมารวมหยุดก็ดีคือกันท่านผู้ชมหนูหน่อยก็สิมีเวลาลงแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนา ให้รัวๆกันเลยเนาะค่ะเนาะเอามาเบิ่งแนวทางของปูกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะนะคะ หนูหน่อยขอขอบคุณแนวทางปูด้วยค่ะเด้อเลขเด่นปูท่านผู้ชม อาจเลขเด่นปูยังแม่นคือเก่านะคะเนาะจับคู่บ่เข้า เลขเด่นเลขติดยังแม่นเหมือนเดิม เข้าไปที่เด่นสองจับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนา วันพุธ มีบ่ท่านผู้ชมลาวพัฒนา เพิ่นสิหยุดตรุษจีนบ่ฮะ หรือว่าหยุดแต่ฮานอย แนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำงวดวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่น สำหรับแนวทางเลขเด่นปู หนูหน่อยว่างมา สิบเอ็ดงวดท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง หนูหน่อยว่างมาสิบเอ็ดงวดหลุดเพียงสองงวดเท่านั้นเด้อค่ะเด้อเลขเด่นปูค่อนข้างที่จะแม่นมากๆเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าจับคู่บ่เข้า เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ตั้งแต่แอดมินหนูหน่อยว่างเลขเด่นปูมาเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ยังไม่เคยกอดคอกันมาสักครั้งนะคะ เด่นสองตัวมาตัวหนึ่งท่านผู้ชม แม่นอยู่เนาะท่านผู้ชมแม่นอยู่ งวดนี้เลขเด่นปู เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะได้เด่น หนึ่งกับสอง วินนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขวินปูเข่าเด้อท่านผู้ชมสองสี่ ตั้งแต่ว่างมาเพิ่งกะเข่าเมื่อวานนี่ละท่านผู้ชมเลขวินปู งวดนี้เลขวินปูมี สามห้าหนึ่ง สองศูนย์สี่นะคะ จับคู่มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ถ้าเต็มสูตรเลขปู ก็สิเป็นศูนย์หนึ่งสองเด้อท่านผู้ชมถ้าเต็มสูตรอันนี้ปูดึงเด่นออกมาให้สองตัวก็คือหนึ่งกับสอง มาหนึ่งตัว ถ้าเต็มสูตรเลขเด่นของปูสิมีศูนย์หนึ่งสองเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งไหมเลขจับคู่ปู ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เนาะท่านผู้ชมยังเช่นงวดที่ผ่านมาเด้อท่านผู้ชม ปูดึงเด่นสองกับสามออกมาแม่นบ่ จับคู่ปูหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามแม่นบ่ท่านผู้ชม ที่จริงแล้วเต็มสูตรปูสิเป็นหนึ่งสองสามเด้อท่านผู้ชมอันนี้ปูดึงเด่นออกมาสองตัว สิเป็นจังสันเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ เต็มสูตรปูก็คือศูนย์หนึ่งสองเด้อท่านผู้ชม จับคู่มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สองห้าจับคู่ปู เลขจับคู่ปูตั้งแต่แอดมินหนูหน่อยว่างมาปูจับบอท่านในเขาจักงวดเด้อท่านผู้ชม ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่ห้า และศูนย์สองห้านะคะ เบิ่งหลักกับไปตัดออกเด้อท่านผู้ชม หรือว่างวดนี้ปูสิจับเข่ากับบลูเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเลขวินปูก็ได้เด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ งวดที่ผ่านมาเลขวินปูเข่าแล้วเด้ เลขวินสามห้าหนึ่งสองศูนย์สี่ จับคู่มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสามสองสี่สองห้า อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อแนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณ แนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับถ่ายคลิปนี้ท่านใดที่จะสั่งของนะคะเนาะสั่งของสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ผู้ใดสิสั่งของเด้อค่ะเด้อ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ท่านใดจะสั่งของตอนนี้สั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลของเข้าแล้วนะคะ สินค้าพร้อมส่ง กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพแล้วก็ยาสีฟัน สินค้าพร้อมส่งเด้อค่ะเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ